มหัศจรรย์กรรมฐาน แก้เคราะห์ก่อบุญหนุนชีวิต โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ตอนบาปบุญที่ทำไว้ให้ผลกรรมสองชั้น การให้ผลของกรรมมีสองชั้นคือ การให้ผลของกรรมชั้นธรรมดาอย่างหนึ่ง และการให้ผลของกรรมในชั้นศีลธรรมอีกอย่างหนึ่ง การให้ผลของกรรมชั้นธรรมดา เป็นการให้ผลโดยไม่คำนึงถึงว่าถูกหลักความชอบธรรมหรือไม่ เช่น นายก โกงเงินหลวงหรือขโมยทรัพย์มา นายก ก็จะได้เงินนั้นมา และถ้านายก ใช้เงินซื้อบ้าน นายก ก็จะได้อยู่ในบ้านนั้น นี่เป็นการให้ผลของกรรมชั้นธรรมดา แต่การให้ผลของกรรมหาได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้นไม่ กรรมที่กระทำลงไปยังจะให้ผลในชั้นศีลธรรมอีก คือถ้าทำดีก็ต้องได้รับผลดีตอบแทนแน่นอน ถ้าทำชั่วก็ต้องได้รับผลชั่วอย่างหลีกไม่พ้น